ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายความอาลัย พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชด้วยรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหารและพนักงานบริษัท Denver Entertainment TV จำกัด สวัสดีครับพบกับผมตั๊กณภัสกรกับรายการถึงพริกถึงขิงขณะนี้ผมยืนอยู่ที่นี่ครับ ข้างหลังตรงนี้เขาเรียกว่าอ่างเก็บน้ำห้วยเจ๊ก ท่านอาจจะเห็นหินสวยๆตรงนั้น บางท่านอาจจะรู้จัก และจำได้ ที่นี่คือศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่นี่ถือเป็นศูนย์ศึกษา การพัฒนา ศูนย์แรก ที่ได้ทรงวางรากฐาน สิ่งสำคัญต่างๆ เกิดขึ้นที่นี่มีอะไรบ้างที่น่าสนใจ วันนี้ เรา ไปชมกันเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับขณะนี้ผมยืนอยู่กับท่านผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ท่านผอ.อนุวัฒน์โพธินามสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับท่านผอ.ครับที่นี่มีประวัติความเป็นมาอย่างไร
40-50 ปีที่แล้วนะครับก็คือว่าประเทศไทยช่วงนั้นโอ้โห
ครับ
ชนบทยากจนประเทศไทยยากจนตั้งแต่พระองค์เสด็จขึ้นครองราชย์ พระองค์ก็เสด็จเยี่ยมเยียนประชาชน
ครับ
ดูสารทุกข์สุขดิบของประชาชนเห็นปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนพระองค์เสด็จที่ไหนพระองค์ก็จะมีโครงการพระราชดำรินะครับในการช่วยเหลือประชาชน
ครับ ครับ
ทุกพื้นที่ที่พระองค์เสด็จพื้นที่นั้นก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นเกษตรกรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเกษตรกรแถวนี้ก็เหมือนกัน เขามีความยากจนข้นแค้นก็ทำอย่างไรจะให้พระองค์เสด็จมาถ้าพระองค์เสด็จที่นี่ก็จะเจริญรุ่งเรือง
อันนี้คือความคิดของชาวบ้านที่นี่
ความคิดของชาวบ้านที่นี่ชาวบ้านก็รวมตัวกันถวายที่เพื่อให้พระองค์สร้างพระตำหนักแต่พระองค์ก็เสด็จมาดูมาทอดพระเนตรนะครับก็จะได้ตรัสกับชาวบ้านว่า
ครับ
ถ้าเราไม่สร้างพระตำหนักแต่สร้างเป็นศูนย์รู้ด้านการเกษตรจะเอาไหมแล้วประชาชนก็บอกว่ายินดี
ครับ
ก็เป็นเริ่มต้นในการ
จุดเริ่มต้นของโครงการ
เริ่มต้นของโครงการนะครับ ตรงนี้เป็นดินทรายนะครับ
อ๋อครับ
ดินทรายความอุดมสมบูรณ์ต่ำก็คือไม่มีต้นไม้เลยบริเวณนี้นะครับในอดีต
ดูแล้วไม่น่าเชื่อนะครับ
นะครับไม่มีต้นไม้เลย
ครับ
ข้าราชการก็คัดค้านว่าไม่คุ้มนะครับที่จะสร้างศูนย์เรียนรู้ตรงนี้เพราะว่า
ครับ
ต้องลงทุนมหาศาล
มหาศาล
แต่พระองค์ก็คัดค้านแล้วก็ตรัสว่าถ้าเราว่าดินไม่ดีไม่ทำสุดท้ายประเทศไทยก็จะกลายเป็นทะเลทรายในที่สุดให้ทุกคนมาช่วย กันพัฒนาการพัฒนานั้นหลายฝ่ายต้องช่วยกันไม่ใช่หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง ก็เป็นต้นแบบของคำว่าการทำงานแบบบูรณาการพระองค์บอกว่า ต้องการพัฒนาตรงนี้ให้เป็นต้นแบบในการพัฒนาแบบเบ็ดเสร็จ คือทำทุกสิ่งทุกอย่างทุกด้านของชีวิตพยายามพัฒนาพื้นที่ตรงนี้ทำการศึกษาวิจัยทดสอบลองในการฟื้นฟูพัฒนาดินน้ำป่าเกิดขึ้นมาให้ได้
ครับ
แล้วก็พัฒนาอาชีพเกษตรหลังจากพัฒนาได้แล้วนะครับก็ต้องถ่ายทอดให้กับเกษตรกร
ครับ ครับ
การถ่ายทอดต้องเป็นรูปแบบที่ง่ายๆที่เกษตรกรสามารถทำได้
เข้าใจได้
ไม่ใช่แบบงานวิจัยที่ไฮเทคหรือว่า
เออซับซ้อนเกินไป
ใช้เทคโนโลยีสูงซับซ้อนเกินไปเพราะบอกว่า
ครับ
ต้องทำให้ง่ายอาจจะยกตำราจากเทคนิคจากต่างประเทศเข้ามาแต่ว่าต้องมาประยุกต์ใช้ปรับปรุงกับภูมิสังคม
ครับ อืมครับ
คำว่าภูมิสังคมหมายถึงว่าภูมิประเทศแต่ละที่จะไม่เหมือนกันสังคมแต่ละที่ไม่เหมือนกันจะต้องปรับปรุงประยุกต์ให้เข้ากับพื้นที่นั้นหลังจากที่เราได้ความรู้พัฒนาก็ช่วยพัฒนาพื้นที่แถบเนี้ย
ครับ ครับ
ให้มีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นจุดเริ่มต้นคือพระองค์ทรงได้ปลูกต้นไม้ทรงปลูกต้นนี้คือต้นสีมหาโพธิ์
ต้นนี้นะครับ
ต้นนี้นะครับต้นนี้นะครับ
นี่คือต้นแรกที่ท่านทรงปลูกไว้
ต้นแรกที่ท่านทรงปลูกไว้งั้นต้นนี้คือเป็นเรียกว่าเป็นร่มโพร่มไทรของ ศูนย์เป็นร่มโพร่มไทรของประชาชนชาวเขาหินซ้อน
ท่านปลูกไว้เมื่อปี 2023
523 ทำศูนย์เรียนรู้เนี่ยเป็นพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิต
ครับ
คือครบทุกเรื่อง ไม่ใช่เฉพาะเรื่องอาชีพเท่านั้นแต่เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจเสาร์อาทิตย์ก็จะมีประชาชนเข้ามาตรงนี้คล้ายๆกับสวนสาธารณะ
อ๋อให้พักได้
ให้พักผ่อนได้หย่อนใจได้คือพระองค์ต้องตรัสว่าศูนย์เรียนรู้เนี่ยไม่ใช่โรงเรียน
มานั่งกินข้าวเล่นกัน ครับ
แต่คล้ายๆโรงเรียนสวนกับสาธารณะ นะครับผสมกัน
อ๋อ พักผ่อน
เรียนอย่างมีความสุข
อ๋อมีความสุขอ๋อครับ
เป็นที่พักผ่อนได้ฮะ นั่นคือพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิตพระองค์ให้ตั้งสหกรณ์ที่นี่
อืม
ตั้งโรงสีพระราชทานที่นี่คือปกติเนี่ยชาวบ้านเวลาจะสีข้าวนะครับซึ่งข้าวมีไม่เยอะหรอกแต่ต้องขนไปขายที่โรงสีในเมืองไกลๆ
ครับ ต้องโดนเขา
ต้อง กดราคาโดนอะไรบ้างไหมค่าขนส่งล่ะ
กดราคากัน อ๋อโดนอีกครับ
โดนอีกนะครับฉะนั้นถ้าถึงนี้นะครับพระองค์ให้สร้างโรงสีก็คือประชาชนที่อยู่ที่นี้ก็ไม่ต้องเดินทางไกล
คนมา
สวนมาใกล้ๆขณะเดียวกันเราไม่เก็บค่าสีข้าว
อ๋อ
แกลบรำต่างๆเราคืนให้เกษตรกร
ไม่เอาไว้ด้วย
ไม่เอาไว้ด้วยนะเกษตรกรนอกจากได้ข้าวกินได้แกลบได้นำไปเลี้ยงสัตว์เขาได้ขายได้อีก
เอากลับไป ได้ประโยชน์อีกครับอืม
นะฮะนี่คือพระองค์มองรอบด้าน ทุกครั้งที่เราเหนื่อยเราท้อนะครับเราก็จะมารวมกันที่นี่
ครับ อืม
เพื่อระลึกถึงพระองค์
ครับ เป็นกำลังใจให้ ต้นโพ ศรีมหาโพธิ์แห่งนี้เปรียบเสมือนตัวแทนพระองค์
ใช่ครับ
ที่พระองค์ท่านทรงมีน้ำพระราชฤทัยให้กับพวกเรา ครับผมก็รู้สึกได้จากท่านผอ.นะครับ ว่า ความที่ทรงพระเมตตายังมีต่อพวกเราเสมอมาและจะอยู่เสมอไป
อืม ครับ
ครับตรงนี้ต้องบอกว่ากราบขอบพระคุณท่านผอ.
ครับผมครับผม
มากครับ ครับแต่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ เราจะไปเดินดูว่าที่นี่ สิ่งที่พระองค์ท่าน ได้ทรงปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา มีอะไรบ้าง ได้ทรงวางรากฐานให้พวกเราประชาชนคนไทยมีอะไรบ้างให้เราได้ชื่นใจและเราได้สืบสานกันต่อไปวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปก่อนนะครับเราจะไปเดินพาท่านผู้ชมไปดูข้างในว่ามีอะไรบ้าง
ครับผม
ครับสำหรับรายการของเรานี้ขอบคุณท่านผอ.อีกครั้งครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับครับ
โอ้ครับท่านผู้ชมครับ เดินผ่านมามีธรรมชาติอันสวยงามครับแต่ตอนนี้ก็มาถึงบ้าน ต้องบอกว่าเป็นพระตำหนักครับไม่ใช่บ้านพระตำหนักที่สวยงาม นี้จะเป็นพระตำหนักอะไรขออนุญาตแนะนำเลยดีกว่า สวัสดีครับคุณรัตดาเกียรติเจริญครับวันนี้คุณรัตดาจะมาพาพวกเราไปดูสถานที่ต่างๆอย่างที่เห็นอยู่ข้างหลังอันดับแรกเลย
สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นพระตำหนัก
พระตำหนักสามจั่ว
สามจั่ว
เป็นบ้านที่พระองค์ท่านออกแบบเอง
ครับ
สร้างด้วยไม้สักทองทั้งหลัง
อืม
สร้างแบบโบราณก็คือยกพื้นสูง
ครับ
ไม่ใช้ตะปูแม้แต่ตัวเดียวสร้างด้วยการเข้าลิ่ม
ก็คือไม้ไม่มีตะปูต่อกันเลย
ใช่จริงๆพระองค์ท่านจะสร้างให้ใหญ่กว่านี้ก็ได้สร้างแบบพารากอนท่านก็ทำได้
ครับ ครับ
แต่นี้ท่านถือว่า พอเพียงพอประมาณ
พอเพียง เท่านี้ก็พอ
ใช้ได้จริงด้านล่างก็คือสามารถเอาไว้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานได้
ได้เป็นต้นแบบได้
ใช่ค่ะความพอเพียงพอประมาณ
ให้เห็นนะครับ ว่าเท่านี้ก็พอ ที่นี่น่าจะเคยเป็นที่ประทับ
ค่ะตรงนี้
พักผ่อนสำราญพระทัยอยู่ที่นี่
ค่ะใช่ก็มีศาลามีอ่างเก็บน้ำ
นะครับ ครับ
คือพื้นที่ตรงนี้มีเนื้อที่ทั้งหมด655 ไร่ เป็นเนื้อที่ที่พระองค์ท่านเนี่ยสละพระราชทรัพย์ของพระองค์เนี่ยซื้อเอง
อืม ครับ
นะคะในนี้ก็จะเน้
เป็นที่ส่วนพระองค์ ครับ
นการปลูกป่า3อย่างได้ประโยชน์4 อย่าง
อืม ครับ
ปลูกไม้โตเร็วปลูกไม้ผลไว้รับประทานปลูกไม้ไว้ใช้สอยทำเฟอร์นิเจอร์ไม้เศรษฐกิจ
อืม ครับ อืม
ประโยชน์อย่างที่4ก็คือเพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำ
อืม
นะคะแล้วก็ ยังมีต้นไม้ที่เราอนุรักษ์ไว้ก็คือต้นยางนาและต้นสมอพิเภกนั่นเอง
ครับ ทำไมต้องอนุรักษ์ครับ
อนุรักษ์ไว้ที่เหลือไว้คือเหลือไว้ให้เกษตรกรทำร่มเงา ซึ่งพื้นที่เดิมของเราอย่างที่บอกก็คือเป็นพื้นที่ที่แห้งแล้งเหมือนทะเลทรายไม่มีต้นไม้เลย
ครับ
ค่ะ ก็เหลือไว้ให้เกษตรกรทำร่มเงา แล้วก็มีสวนพฤกษศาสตร์ เป็นจุดเรียนรู้อยู่โซนทางล่ามโน้นค่ะ
อยู่ฝั่งโน้น อ๋อครับ ตรงนี้เป็นอ่างเก็บน้ำ
ค่ะ
ยาวมากนะครับก็ถือว่าที่นี่น้ำบริบูรณ์มากไปดูริมน้ำกันใกล้ๆดีกว่าครับผมว่ามันงดงามดี
ก็ ค่ะ ค่ะ
แหม ผมเห็นปลาว่ายอยู่ในบ่อด้วย สงบดีเหลือเกินครับเป็นธรรมชาติมาก ครับ สำหรับวันนี้ ลำดับต่อไปนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปชม สิ่งที่พระองค์ท่านทรง สร้างไว้ให้เรา ทรงวางรากฐานไว้ให้เราที่เราจะไปอันแรกเป็นโรงสีข้าว
ค่ะ
ใช่ไหมครับโรงสีข้าวที่ว่าเป็นยังไงครับ
เป็นโรงสีข้าวพระราชทานค่ะ ก็คือมีการสีข้าวให้กับเกษตรกร
ครับงั้นเราไม่รอช้าครับ เราไปกันเลยดีกว่า จากพระหนักสามจั่วมาถึงตรงนี้ครับแนะนำเลยครับ
ค่ะ พี่ธรรมศักดิ์พลอยเพชรค่ะหัวหน้างานส่งเสริมสหกรณ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับเอาละครับอันนี้เป็นโรงสีข้าวพระราชทาน
ครับ
ใช่ไหมครับถือเป็นโรงสีข้าว
ประวัติศาสตร์ของจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเป็นโรงสีแห่งแรกนะครับ
หมด แห่งแรก
ครับส่วนแรกเลยของประเทศไทยเรา
ใช่ ใน 6ศูนย์ใหญ่ทั้งหมดนี่นะครับ
ใช่ครับ
นี่มาตั้งแต่กี่ปีแล้วครับ
เมื่อปี 2526 นะครับ
ครับ
บริษัทซาตาเก้เอนจิเนียริ่งนะครับของประเทศญี่ปุ่นนะครับได้น้อมเกล้าถวายโรงสีนี้ให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ อ๋อ ครับ
นะครับและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ได้มีกระแสรับสั่งโปรดเกล้านะครับให้มาติดตั้งไว้ที่นี่เป็นเครื่องรุ่นนะครับ1070นะครับอัตราการผลิตนะครับ1ตันต่อ1ชั่วโมงหรือ24ตัน
ครับ อืม
ต่อวันนะครับ
ครับ
มาติดไว้ที่นี่นะครับเป็นเครื่องที่ทันสมัยที่สุดในสมัยนั้น
ทันสมัยที่สุดแล้ว ยังใช้งานได้อยู่ไหม
ยังใช้งานได้แต่ช่วงนี้เราก็ปิดปรับปรุงนิดนึงตรงที่หัวกระเทาะนะครับจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง
ไปปรับปรุงนิดหน่อย อ๋อ แต่ว่าเขายังใช้ได้อยู่นะครับท่านผู้ชม
ยังสีวันนี้ก็สีกันอยู่
เอาวันนี้ก็สีนะครับ จุดประสงค์ที่พระราชทานเพื่ออะไรครับ
พระราชทานมาก็เพื่อให้นะครับโรงสีเนี่ยเป็นโรงสี ให้กับพวกเกษตรกรหรือว่าพวกที่มาศึกษาดูงานเข้ามา ศึกษาเกี่ยวกับการสีข้าวแบบใช้ระบบสหกรณ์นะครับ
ครับ คือมาศึกษาด้วย
ใช่นะครับ
แล้วก็ใช้สีได้ด้วย
ใช้สีด้วยนะครับและอัตราการบริการในการสีข้าวสมัยนั้นก็เกียนละ200 บาทแล้วทางโรงสีเราเนี่ยจะคืนทั้งต้นนะครับปลายใหญ่ก็คือ
แต่ได้กลับไปหมด
A1 ปลายกลางปลายเล็กและลำนะคืนให้กับพี่น้องเกษตรกรเอาไปทั้งหมดนะครับ
เรียกว่าไปขายต่อได้อีกเยอะแยะ
ก็เอาไปเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูก็ว่ากันไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆเลยครับจริงๆ
เลี้ยงเป็ดเลี้ยง ใช้ประโยชน์ได้เต็มที่
สำหรับผมนะครับ ผมถือว่าพระองค์ท่านคือพระพุทธเจ้า นะครับองค์ที่สอง นะครับซึ่งมองเหตุการณ์บ้านเมืองว่าจะทำอะไรที่จะสามารถมาช่วยลูกๆนะครับให้อยู่ดีกินดีแล้วก็มี การทำอะไรที่สำหรับว่าช่วยเหลือนะครับให้ลูกๆท่านนะครับมีความสุขนะครับ ยังไงแล้วก็ลูกๆที่ฟังนะฮะที่ชมนะครับก็ขอให้ลูกๆนะครับเอา คำพูดนะครับของพ่อนะครับเอาไปใช้นะครับเพื่อให้ชีวิตนะครับอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ
ขอบคุณมากครับ วันนี้ เราต้องขออนุญาตลาจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนตามพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ไปก่อนแต่สัปดาห์หน้าเราจะกลับมาใหม่วันนี้ผมขอบคุณทุกท่านมากขอบคุณคุณธรรมศักดิ์มากครับขอบคุณพี่รัตดามากครับครับสัปดาห์หน้าสัญญาครับเราจะกลับมาอีกเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะพบกันในรายการถึงพริกถึงขิง พักสักครู่เดียวครับ
ก็ต้องถึงพริกถึงขิง
สนับสนุนโดยหอมเข้มข้นต้องซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์น้ำมันพืชโอลีนโอลีนอยากเห็นคนไทยมีจิตใจที่แข็งแกร่งมีร่างกายที่แข็งแรงเลือกอร่อยเลือกโอลีน วุ้นเส้นตราหงเหนียวนุ่มอร่อยเต็มคุณภาพชุดครัวกันน้ำสแตนเลส GO ครับกลับสู่ช่วงนี้ครับก่อนอื่นเลยครับ ขอบพระคุณครับท่านผู้อำนวยการอนุวัฒน์โพธินามนะครับแล้วก็วิทยากรคนเก่งของเราคุณรัตดาเกียรเจริญที่นั่นครับศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนจังหวัดฉะเชิงเทราอันเนื่องมาจากพระราชดำริวันนี้ถ้าท่านไปผมเชื่อว่าท่านจะได้ความรู้มากมายอย่าพลาดครับไม่ใกล้ไม่ไกลกรุงเทพมหานครมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้อีกที่หนึ่งที่เรียกว่าแหล่งท่องเที่ยวให้ความรู้กับบุตรหลานสืบต่อไปในอนาคตภายภาคหน้านั่นคือความภาคภูมิใจของคนไทยครับวันนี้ครับเมนูของเราครับถึงพริกถึงขิงครับเราทำข้าวต้มซี่โครงอ่อนเห็ดหอมสดครับอ้าวเริ่มต้นของเรามีซี่โครงหมูอ่อนครับแน่นอนซี่โครงอ่อนเห็ดหอมสดอย่างที่เห็นนี่นะครับซี่โครงอ่อนท่านผู้ชมครับใส่น้ำลงไปก่อนน้ำเย็นๆนี่แหละจริงๆใช้หม้อก็ได้นะครับท่านผู้ชมครับแต่ผมอยากให้ท่านผู้ชมเห็นชัดๆก็เลยขออนุญาตใช้กระทะของเรานี่แหละ ก็กะเอาว่าพอดีเขาแล้วครับ ใส่ลงไปเลยครับซี่โครง โล2โลใส่ได้ครับปะกะเอา ถ้ามันจะเยอะไปผมขออนุญาตแบ่งไว้บ้างแล้วกันนะครับแล้วเราก็ตั้งไฟ ระหว่างนี้ผมจะรอให้น้ำค่อยๆร้อนขึ้นร้อนขึ้นระหว่างนี้ก็คือเห็ดหอมอย่างที่ท่านเห็นครับเห็ดหอมสด มันได้กินอร่อยๆนะเราก็ตัดก้านทิ้งไปถ้าท่านชอบก้านท่านก็สามารถเอาก้านเนี่ยไปซอยซะหน่อยนึงฝานบางๆเอาไปผัดต่างหากได้นะครับท่านผู้ชมครับก็ได้อีกรสชาติหนึ่ง ก้านเห็ด อ้าวล่ะ เดินอันนี้ขิงอ่อนท่านสไลด์แล้วก็ซอยให้มันเล็กๆเอาไว้โรยหน้าอย่างนี้เป็นต้น เอาบางๆพอแล้วครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ซอยบางๆเล็กๆ โอเค เอาละครับเห็นไหมครับมันเริ่มมีฟองระหว่างนี้ผมขออนุญาตใส่เกลือสักเล็กน้อย มันจะได้มีรสชาติ โอเค เห็นไหมครับมันเริ่มมีฟองซึ่งฟองพวกนี้ถือเป็นของเสียที่ออกมาจากตัวไขกระดูกก็คือเป็นเลือดดำๆเราก็ตักทิ้งไปได้ครับ ครับผมถือว่าประมาณนี้พอใช้ได้ครับท่านผู้ชมครับน้ำซุปมันก็ค่อยใสดีแล้วตอนนี้น้ำต้มกระดูกซี่โครงอ่อนเนี่ยมาบอกว่าหอมมากนะครับเอาละครับถึงตรงนี้เราใส่เห็ดหอมกันดีกว่านี่เห็ดหอมสด ครับ นั่นแหละ เห็นไหมครับถ้าเราช้อนฟองดีๆมันก็จะมีความใส ขึ้นมาได้เห็นชัดนะครับ ข้าวสวยนะครับ ข้าวเหนียวใส่สักเล็กน้อยพอเพื่อหนึ่งความนุ่มความหนุบหนับแล้วก็ได้น้ำข้นๆเราอยากให้ข้าวต้มเราค่อยๆบานขึ้น อันนี้ประเด็นนี้คือเราต้อง ตุ๋นเขาไว้แล้วล่ะครับอยู่ในความร้อนต้มไปเป็นข้าวต้ม เบาๆไปเรื่อยๆข้าวมันจะค่อยๆขึ้นแล้วมันก็จะค่อยๆแตกแต่เราจะไม่ให้เขาแตกมากให้เขาแตกพอดีพอที่จะเป็นคำแล้วก็กัดข้าวได้อย่างอร่อยงั้นเราก็ใช้เวลาสักเล็กน้อยครับสักครู่เดียวค่อยๆตุ๋นเข้าไปเรื่อยๆ ก็จะเห็นว่ามันค่อยๆขึ้นเรื่อยๆก็คือพองตัวขึ้นตอนนี้ถ้าเราเห็นเม็ดข้าวครับท่านผู้ชมครับจะเห็นว่าเม็ดข้าวเขาเริ่มเป็นเม็ดแล้วก็มีการแตกออกมาแล้วนะครับก็คือข้าวมันเริ่มบานข้าวมันเริ่มบานก็แปลว่าใช้ได้ครับเราปรุงรสกันสักเล็กน้อยด้วยซีอิ๊วขาว จึ้ม ครับสูตรหนึ่งเหยาะเลย เจาะ จบเจาะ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  อันนี้เพื่อความกลมกล่อมและความหอมครับท่านผู้ชมครับ คนเบาๆแล้วเราก็จะมีพริกไทยกันเล็กน้อย ใส่ลงไปได้เลยปึ๊บ หอมจริง ท่านผู้ชมครับมันเดือดแล้ว เดือดดีเดือดได้ โชะ เราก็ตักข้าวดูชืดนี่เห็นไหมครับ ข้าวดูข้าวบานเป็นเม็ดยังไม่เละถือว่าเยี่ยม เราก็ตักสัก2 ใน 3ก็ได้ครับเห็ดหอมเป็นสิ่งสำคัญนะครับจริงๆแล้วก็คือให้ความหอมแล้วก็ให้ความนุ่มไปในตัว เอาละเอาไว้ตรงนี้ เรามี นี่ สำหรับขึ้นช่ายครับท่านสามารถใส่ได้ เรามีขิงซอยใช่ไหมนี่ เรามีขิงช่วยได้ และแน่นอนครับอันนี้คือกระเทียมเจียว ง่ายๆได้คุณค่าอันนี้แหละพริกไทย ผมชอบพริกไทยผมชอบเผ็ดๆร้อนๆแต่ถ้าไม่ชอบก็ใส่นิดหน่อยก็ได้ครับไม่เป็นไรและนี่ครับคือเมนูที่เรียกว่าข้าวต้มซี่โครงอ่อนเห็ดหอมสด เรามาชิมกันดีกว่าครับแหมเป็นข้าวต้มซี่โครงหมูขออนุญาตชิมข้าว หอมๆมีเครื่อง นี่มีขิง เห็ดหอมมีขิง กลมกล่อมครับอร่อยมาก หอมนุ่มๆมีกิ่งให้เคี้ยวนิดๆมันได้ความหอมและกลมกล่อมของน้ำซุปกระดูกหมูแล้วตัวน้ำข้าวที่ออกมาก็มีความข้นทั้งข้าวเหนียวที่เราใส่ไปแล้วก็ข้าวหอมมะลิที่เราได้ คือทุกอย่างจะออกมาเป็นละมุนนุ่มๆเป็นนวลๆน้ำข้นๆลองทำดูง่ายๆใส่ขิงลงไปพริกไทยเยอะๆหน่อยขึ้นช่ายก็จะช่วยเสริมสร้างความรู้สึกสดชื่นให้ท่านได้เห็นถึงนี่แหละครับทรัพยากรทรัพย์ในดินสินในน้ำมีอีกมากมายประเทศไทยเอาสัปดาห์นี้ขอให้อร่อยครับแล้วมีความสุขสัปดาห์หน้าเจอกันกับผมตั๊กณภัสกรถึงพริกถึงขิงวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน ขอให้อร่อยนะครับ พบกันครับสวัสดีครับ